อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
เดี๋ยวถวายของด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณแม่ดาววิเชียรผู้ล่วงลับนะครับ อย่าเพิ่งรินน้ำนะครับ อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึง